นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นประธานพิธีครอบครูหรือไหว้ครูดนตรีไทยโครงการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมการเล่นดนตรีไทยจังหวัดตราด ครูอาจารย์นิสิตนักศึกษานักเรียนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใหญ่ชุมชนวัดท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงบ่ายวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา นายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมการเล่นดนตรีไทยจังหวัดตราดประจำปี 2555 พร้อมด้วยพระครูวิมลสมนันท์เจ้าวาดวัดท่าโสมนายปิติการพ่วงรอดผู้จัดการอาวุโสสนามบินตราดคณะครูอาจารย์นิสิตนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนนาฏยสังคีตมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีนักเรียนในเขตอำเภอเขาสมิง 24 โรงเรียนและภายในจังหวัดตราดอีก 16 โรงเรียนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยในพิธีมีการแสดงของนักศึกษาการเล่นดนตรีไทยพิธีครอบครูหรือไหว้ครูดนตรีไทยและการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้ ซึ่งโครงการและกิจกรรมในวันนี้เป็นการจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 84 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครบ 80 พรรษาพร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์การเล่นดนตรีไทยให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดความสำนึกในความเป็นไทยและสร้างความสามัคคีในหมู่คณะตลอดจนส่งเสริมความมั่นคงทางด้านจิตใจต่อตนเองและสร้างสังคมที่เข้มแข็งสืบต่อไป กิจกรรมการครอบครูหรือไหว้ครูดนตรีไทยเป็นวัฒนธรรมไทยที่สืบสานต่อกันมาเป็นเวลาช้านานผู้เรียนรู้วิชาสาขาต่างๆโดยเฉพาะวิชาดนตรีไทยจะต้องมีการครอบครูหรือการยอมรับการเป็นศิษย์เพื่อให้ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้และประสบความสำเร็จในการฝึกฝนเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆพระครูวิมลสมนันท์เจ้าวัดวัดท่าโสมบอกว่าพิธีนี้ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายยาชุมชนวัดท่าโสม จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี เพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมไทยให้อนุชนคนรุ่นหลังหันมาร่วมมือกันในการอนุรักษ์สืบสานดนตรีไทยวัฒนธรรมไทยสืบต่อไปครับ
ที่ส่งเสริมดนตรีไทยส่วนหนึ่ง ก็สืบเนื่องจาก ที่วัดของเราได้เป็น ผู้ตั้งศูนย์ วัฒนธรรมไทยสายชุมชนตำบลท่าโสม นั้นเราเห็นว่ากิจกรรมนี้กิจกรรมที่ส่งเสริมเกี่ยวกับ งานวัฒนธรรมไทยทางวัดเราจึงได้ มีกิจกรรมขึ้นมาเพื่อ ที่เราให้มหาวิทยาลัยบูรพาได้มา สอนเสริม กับนักเรียนใน จังหวัดเรา แล้วก็พอวันหนึ่งวันนี้คือก็จะมีการไหว้ครูดนตรีไไทยเป็นครอบครัวดนตรีไทย ก็เพื่อนักเรียนที่เขาได้เรียน เกี่ยวกับดนตรีไทยเกี่ยวกับการรำไทยเกี่ยวกับ เรื่องวัฒนธรรมไทยต่างๆมา ครอบครูดนตรีไทยครับก็ทำให้เขาได้ มีความมั่นใจ ในการที่เขาได้ ไทยแล้วก็มีการครอบครูดนตรีไทยแล้วก็ต่อไป เขาได้มีความมั่นใจในการที่จะ เล่นจะแสดงในเกี่ยวกับ งานวัฒนธรรมไทย